เรื่องจริง Night Life นำเสนอโดย เนสกาแฟกระป๋อง คุณผู้ชมครับมีไม่น้อยเลยนะครับที่อดีตนักโทษเนี่ยหลังจากได้รับอิสรภาพแล้ว แต่ไม่นานเนี่ยพวกเขาก็วนลูปกลับเข้าสู่เรือนจำอีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วอะไรคือแรงจูงใจครับที่ทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยเลือกที่จะทำผิดซ้ำสอง เป็นไปได้หรือไม่ที่บางคนเนี่ยตัดสินว่าเป็นเพราะที่นิสัยหรือว่าสันดานที่ไม่มีทางจะแก้ได้ หรือเป็นเพราะการที่สังคมเนี่ยไม่ยอมรับ หรือว่าให้โอกาสกับผู้ที่เคยผ่านคุกผ่านตารางมาแล้วทำให้ทางเลือกอะไรในการใช้ชีวิตของพวกเขาเนี่ยมีไม่มาก และสุดท้ายก็ต้องกลับเข้าสู่ที่เรือนจำนั่นเองนะฮะ หลังแล้วอย่างนี้นักโทษแบบไหนที่มีโอกาสหลุดออกมา สัมผัสกับคำว่าอิสระแล้ว เอาตัวเองไม่รอดแล้วกลับไปเข้าคุกอีกมีไหม
มีครับเยอะฮะ
โอ้โฮเยอะครับ เยอะ
เยอะเหรอ
ครับอุปนิสัยของนักโทษเนี่ยเป็นพวกล้มกระดานง่าย
ใช่ใช่
อย่างเอ็มเนี่ยล้มกระดานอย่างเช่นออกมาปุ๊บทำงานได้สองเดือนเจอคนดูถูกหน่อยกูไม่ทำแล้วเว้ย
อืม ๆ ใช่เหมือนว่าลักษณะ
กูไม่เอาแล้วเว้ยกูกลับไปแบบเดิมดีกว่า
อืมอืม
นั้น ประมาณนั้น
คือนักโทษเนี่ยคือมันดูเหมือนเขาอยู่ในเรือนจำจะมีความอดทนนะฮะแต่เปล่านะฮะ
อืม
ไม่ ไม่จริงครับ
คนพวกนี้ออกมาเนี่ยขี้น้อยใจ
อ่อนไหวมาก ไม่ใช่ครับ
อ่ะจริง
จะให้คนนั้นโอ้คนนี้โอ้ตลอดเวลางั้นมันคือการที่คนเราจะช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ต้องเข้าใจเขา
อืม อืม
มันจะใช้แค่อาชีพการงานหรือความรู้ไม่ได้งั้นผมไม่ค่อยเชื่อว่านักโทษจะไม่มีอนาคตเพราะว่าตัวผมเองกับเอ็มเนี่ยถ้าใครมองตอนนั้นนะเพื่อนนักโทษด้วยกันยังมองว่าพยพลเราสองคนจะกลับตัวไม่ได้แ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ต่เมื่อวันหนึ่งเราได้รับโอกาสได้รับกำลังใจ
ใช่
เราก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้อะถามว่าเราทำงานช่วยเหลือนักโทษไหมเราก็ช่วยนะฮะ
ใช่
อืม
แต่เราช่วยไม่ได้ทุกคน คนที่จะช่วยและสามารถไปต่อได้คือคนที่ฟังเราด้วย
กี่เปอร์เซ็นต์
คือถามว่าตอนนี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ฮะแต่ว่ามันห้าสิบหกสิบคนเนี่ยเราช่วยได้แต่มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
จากกี่คนนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือนักโทษผมจะบอกให้ว่าอยู่ในเรือนจำเนี่ยสี่แสนถูกไหมฮะ
เออ
ข้างนอกเนี่ยมีคนที่พ้นโทษออกมาแล้วแล้วใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเนี่ย เป็นหลายล้านคนครับ บางคนเนี่ยผ่านเรือนจำทำธุรกิจสีเทาแต่ไม่ได้ถูกจับเนี่ยฮะ
อืม
ถูกไหมฮะแต่ถามว่าเขาอยู่ในเส้นทางสีเทามีเปอร์เซ็นต์ที่กลับไปเส้นทางสีดำได้ไหม
อืม อืม
มี
มีครับ
อืม
งั้นคนเหล่านี้บางทีเขาเขาแค่ทรงตัวอยู่ในสังคมได้แต่ถามว่าเขาสุจริตไหมเขาก็ไม่ได้สุจริต
อืม อืม
งั้นคือคนเหล่านี้มันมีเปอร์เซ็นต์ที่กลับหวนกลับไปสู่เส้นทางเดิมสูง
ใช่
งั้นบางทีเราก็ให้กำลังใจเขาบอกว่าอยากมีอาชีพสุจริตไหมการมีอาชีพสุจริตแต่เงินมันน้อย
อืม
อืม แต่มี
เงินมันได้ยากมันเหนื่อยกว่าจะได้ไม่เหมือนกับการขายยาหรือทำอาชีพทุจริตถูกไหมฮะอ่าอย่างเช่นเว็บการพนันปุ๊บโพสทีเดียวก็ห้าพันละ
อืม
ถูกไหมฮะแต่อย่างเราเนี่ยโหทำงานวันละ
ใช่
ใช่ครับ
สองร้อย สามร้อยมันก็ต้อง ให้เขาเห็นเป้าหมายสองอย่างว่าคุณอยากได้อะไร
อืม
เราบังคับคนไม่ได้แต่เรายื่นเส้นทางโอกาสที่ดีเขาเห็นได้ว่าถ้าทำงานสุจริตได้เงินน้อยแต่มีความสุขอยู่กับครอบครัว
อืม
แต่ทุจริตได้เงินเร็วสุดท้ายมีเปอร์เซ็นต์กลับไปสู่กระบวนการแบบเดิมก็ให้เขาเลือกก็ต้องให้เขาเลือก
อยู่ไม่ได้นาน เราได้แค่แนะนำใช่ไหม
ได้แค่นั้น
ใช่ครับ
แล้วแล้วตอนนี้หรั่งประกอบอาชีพอะไร
ผมเป็นอาชีพเป็นช่างทำกีตาร์ handmade ครับ
เงินดีไหม
เงินดีไหมหรือเปล่าผมเงินไม่ดีหรอกฮะแต่ผมอยู่ได้ผมคือในเรือนจำเนี่ยมันสอนให้ผมรู้จักพอเพียง
อืม
พอวันหนึ่งเราอยู่ในชีวิตคือผมลืมเล่าไปว่าผมตัดสินใจว่าอยากจะตายในเรือนจำแล้วคือไม่ไม่ตัดสินใจออกมาใช้ชีวิตข้างนอกแล้วคือคิดว่าชีวิตเราต้องจบในเรือนจำเขียนจดหมายหาพี่สาวเนี่ยบอกไม่ต้องมาเยี่ยมแล้ว ชีวิตนี้น้องคนนี้กลับตัวไม่ได้แล้วน้องคนนี้ต้องเป็นคนเลวและต้องตายในเรือนจำแต่วันหนึ่งเนี่ยเรากลับได้รับโอกาสอิสรภาพออกมาเนี่ย เรารู้เลยว่าเงินเนี่ยไม่ใช่คำตอบ
อืม
แต่ความสุขที่เราได้อยู่กับครอบครัวหรืออยู่กับคนที่เรารักเนี่ยได้กินข้าวข้างนอกในอิสรภาพเนี่ย
อืม
นี่คือความสุขที่สุดแล้วงั้นกีตาร์ของผมเนี่ยผมทำเนี่ยไม่เคยที่คิดจะเอาเปรียบลูกค้าก็ขายตามพอประมาณแล้วเราก็คิดว่าถ้าอยู่ได้ก็พอแล้วอย่างเงี้ย น้องคนนี้ชื่อน้องมิ้นนะฮะ น้องมิ้นก็เป็นอดีตนักโทษ คดียาเสพติดติดถึงเก้าปีและพ้นโทษได้ประมาณสักสามเดือนแล้วเนี่ยผมก็มีโอกาสให้น้องมิ้นเนี่ยมาฝึกทำอาชีพช่างทำกีตาร์แต่ตอนนี้เขาอาจต้องปรับตัวนิดนึงเพราะว่าเพิ่งพ้นโทษมาได้ประมาณสักสองเดือนถึงสามเดือนนะผมเชื่อว่าน้องมิ้นจะชอบงานกีตาร์นะครับ
เดือนหนึ่งที่กี่ขายได้กี่ตัว
คือเดือนหนึ่งกำไรเนี่ยผมว่าเดือนหนึ่งผมขายได้ตัวเดียวผมเป็นงานงานกีตาร์ custom ใช่ไหมกีตาร์ตัวหนึ่งขาย สามหมื่นห้าพัน บาทแต่เดือนหนึ่งเนี่ยกำไรอยู่ประมาณสัก สองหมื่น
อืม
สองหมื่น ภรรยาไม่ได้ทำงานผมมีลูกหนึ่งคนสองหมื่น
อืม
บาทเลี้ยงดูกันสามคน อยู่ได้
แต่อยู่ได้
อยู่ได้ฮะ
ภรรยาโอเคไหม
โอเคฮะพอดีได้ภรรยาดีด้วยฮะเป็นคนไม่ค่อยช้อปปิ้งเข้าใจไหมฮะเป็นคนที่เข้าใจเราคือเรา
<laughs> ครับ
คือภรรยาและผมเนี่ยมาทางศาสนาเดียวกัน
อืม
มีความเชื่อเหมือนกันแล้วเขาก็เป็นคนพอเพียงประหยัดมัธยัสถ์มันก็เลยอยู่ด้วยกันได้
แล้วลูกอ่ะ
ลูกก็โอเคครับลูกเนี่ยผมมีลูกตอนนี้ลูกผมสองขวบสี่เดือนนะฮะ
อืม
คำตอบหนึ่งที่ผมรู้เลยว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยไม่เกี่ยวกับเงิน
อืม
สิ่งเดียวที่จะให้ลูกคือเวลา
จริง
เวลาสำคัญมาก งั้นการที่เราใช้เวลาอยู่กับเขาเนี่ยมันน่าจะมีคุณค่ามากกว่าการที่เราไปหาเงิน
อืมอืม
ถูกไหมฮะ งั้นเวลาผมทำงานเนี่ยผมทำงานสิบโมงห้าโมงเย็นผมเลิกละ
อืม
ผมใช้เวลาอยู่กับลูกละ
อืม
ผมไม่เอาเวลาที่ต้องอยู่กับลูกไปทำงานให้มันได้เงินเยอะๆผมผมคิดว่าผมพอแค่นี้
อืมแล้วแล้วเอ็มอ่ะประกอบอาชีพอะไรตอนนี้
ก็ตอนนี้ผมสอนมวยครับ สอนมวยอยู่
สอนด้วยคือมีจิมด้วย
ใช่ครับมียิมด้วย
สมมติว่ามีคนมาโอเคมีคนมามาซ้อมมาเพื่อลดน้ำหนักอ่ะห้าสิบคน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อีกสิบคนอยากต่อยมวยเป็น
ใช่
เราจะเป็นคนสอน
ผมก็สอนเองหมดเลย ห้าสิบ คน
แล้วเรามีเทรนเนอร์คนอื่นไหม
ไม่มีครับ ตอนนี้ไม่มี
หมายถึงทั้งยิมมีแค่เอ็มคนเดียวเหรอ
คนเดียว ผมคนเดียวครับ ใช่ เพราะทุกคนบางทีที่มาพี่ อยากมาเรียนกับเรา
เออ
บางทีมาจากนนทบุรี ผมอยู่ประชาอุทิศ เจ็ดสิบเก้า
เออ
มาจากนนทบุรี มาจาก เอ่อ นครปฐม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเราก็ถามว่า เฮ้ย อ่า พี่ไม่มียิมแถวนั้นหรอ อะไรเงี้ยเขาก็แบบ
อืมอืม
ผมอยากเรียนกับครูอ่ะ
อืม
อ่ะ โอเคนะ ในเมื่อเราเขาอยากเรียนกับเรา ผมก็เลยแบบต้องลงมาทำเอง มันมีความสุขกว่า
อืม
ใช่ครับ
ได้สอนลูกศิษย์เราตัวต่อตัวใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
ไม่ดุแต่ว่าเขาจะออกแนวเชียร์ แบบไม่ไหวแล้วก็จะแบบอีกนิดนึง
ผมมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วครับ
ก็สนุกดีครับ ก็วันนี้ผมเพิ่งมาวันแรกด้วย
ก็มาประจำแต่ว่าไม่ได้ทุกวันนะคะมีเวลาก็ก็มา
ทั้งสองคนครับ ในเรือนจำถามรังก่อน มันมีการแบ่งเกรดนักโทษกันยังไง
คือนักโทษที่ทำตัวดีก็จะมีชั้นดีชั้นดีมากชั้นเยี่ยมเวลามีอภัยโทษมาก็จะได้รับแต่ถามว่าบางคนเนี่ยไปถึงชั้นเยี่ยมเขาทำตัวดีให้กับคือเขาสามารถมีเล่ห์เหลี่ยมในการทำให้เจ้าหน้าที่และก็ทางเรือนจำรับรู้ได้ว่าเขาเป็นคนดี
อืม อืม
แต่กับนักโทษเขากลายเป็นคนเลวผมคิดว่ากฎระเบียบของเรือนจำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากอยู่แล้วในการดูแลนักโทษใช่ไหมฮะแต่ว่าเรือนจำเนี่ยต้องยอมรับก่อนมันเป็นที่คุมขัง
อืมอืม
ถ้าสังคมต้องการให้เรือนจำเนี่ยพัฒนานักโทษออกไปเป็นคนดีเป็นไปไม่ได้ผมพูดตรงนี้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หรือว่ากฎระเบียบไม่ดีนะหนึ่งเจ้าหน้าที่มีไม่เพียงพอและเจ้าหน้าที่ของเรือนจำเนี่ยถูกฝึกมาให้ควบคุมไม่ให้หนีไม่ให้ทะเลาะวิวาท
อืม อืม
ไม่ได้ถูกฝึกมาให้พัฒนาทางสมองทางความคิดถูกไหมฮะ
อ๋ออืม
งั้นนักโทษส่วนใหญ่เนี่ยเวลาอยู่ในเรือนจำก็อยู่แบบเทาๆหมายความว่ายาเสพติดก็มีหลุดเข้ามาได้ก็เขาก็แอบมันเข้ามาแล้วแต่วิธีการไหนพอมันอยู่แบบเทาๆเนี่ยพอออกมาเนี่ย
อืม อืม
เปอร์เซ็นต์ที่มันจะเทาๆและดำๆก็สูง
กลับไปเหมือนเดิม
ใช่ไหมฮะนอกจากคนบางคนที่ตกผลึกทางความคิดและคิดได้ว่าเฮ้ยเราใช้ชีวิตอยู่ในนี้เรามีพ่อแม่ข้างนอกเรามาเสียเวลานี้ทำไม
อ่า อืม
อันนั้นอีกคนหนึ่งคนเฉพาะแบบเนี้ยผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ ในสี่แสนคนจะมีสักสิบคนหรือยี่สิบคนแล้วแต่ที่จะคิดแบบนี้ได้แล้วออกมา
แต่หลังก็คือหนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้นก็คือผมได้รับโอกาสทางสังคม จากกำลังใจจากครอบครัวด้วยคือผมออกมาปุ๊บเนี่ยต้องยอมรับว่าจุดเปลี่ยนผมมาทางศาสนาคริสต์
อืม
พี่สาวพาเข้าไปอยู่ในชุมชนคริสเตียนและพี่น้องคริสเตียนทุกคนน่ะไม่ได้รังเกียจเราเราเจอเราแวบแรกเขาไม่รังเกียจเขาหยิบยื่นโอกาสให้
อืม
เขาช่วยเหลือผมในขณะที่ผมเนี่ย เพิ่งออกจากเรือนจำมายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจะไปขโมยของเขาหรือเปล่าเขาช่วยในขณะที่เราเนี่ยยังไม่ได้ประสบความสำเร็จชีวิตแบบนี้
อืม อืม
แล้วเขาเริ่มช่วยเราเริ่มให้โอกาสเรา
อืม
จนวันนี้เราสามารถมานั่งตรงนี้ได้
อืม
งั้นมันเป็นเรื่องของโอกาสทางสังคมที่คนหยิบยื่นการงานให้ เชื่อใจเราไว้ใจให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งอ้าวหลังครั้งที่เก้าแล้วไม่เป็นไรรออีกสักครั้งหนึ่งถ้าผมจะถูกจับครั้งที่สิบมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมฮะ
อืม อืม
เออมันก็สันดานเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ถ้าผมกลับตัวได้ล่ะ
อืม
อ่าผมอาจจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมก็ได้
อืม
มันเป็นมุมมองที่ศาสนาคริสต์หรือคนอยู่ในสังคมคริสเตียนเนี่ยเขามี
อืม
อันนี้คือจุดเปลี่ยนของผมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับอ่าประมาณนี้
ครับ อืม อย่างนี้ทางเรือนจำเขาควรมีวิธีปรับปรุงยังไงไหมเพื่อให้คนเนี่ย ให้นักโทษทุกคนเนี่ยจะบอกว่าทุกคนกันไม่ได้ให้หลายๆคนเลยเนี่ยสามารถพ้นโทษออกมาแล้วใช้ชีวิตอย่างปกติและมีความสุขได้
คือผมมีแนวคิดนะผมเคยคุยกับท่านรองแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันน่าจะเป็นไปไม่ได้
อืม
ทางเดียวที่จะทำให้เรือนจำเนี่ยนักโทษสี่แสนคนเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาเป็นคนปกติได้นะฮะคือเปลี่ยนเรือนจำให้เป็นโรงเรียนนะคือทุกวันนี้นักโทษเข้าไปเนี่ยก็คือมีแต่กองงานทำเขาไม่ได้ถูกพัฒนาทางความคิด
อืม
นักโทษส่วนใหญ่จะอยู่กันเอง ผมคนอยู่เรือนจำมาผมรู้ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดเราทำเรือนจำเนี่ยให้เป็นโรงเรียนอย่างเช่นเช้าสอนเก้าโมงสอนถึงสิบโมงสอนคณิตสอนจริยธรรม
ใช่ครับ
ซึมซับพฤติกรรมเนี่ยสอนเรื่องการการพัฒนาทางความคิดของเขาเนี่ยเป็นระยะเวลาห้าปีสิบปีเนี่ยเปอร์เซ็นต์ออกมาเนี่ยกลับตัวแน่นอนแต่นี่เราอบรมก่อนปล่อยเขาในช่วงเวลาหกเดือนบางคนติดคุกมาสิบปีใช้ชีวิตสิบปีกับ
อืม อืม
หกเดือน
สีเทาๆดำๆมืดๆมาอบรมหกเดือนแล้วหวังว่าเขาออกมาจะเป็นคนดีเป็นไปไม่ได้
ไม่ใช่ครับ
อืม
งั้นถ้าเกิดเรือนจำเนี่ยทำแบบนี้ได้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่นักโทษจะกลับมาเป็นคนเป็นผู้เป็นคนน่ะสูงมากแต่ว่าอันเนี้ยมันเกินเกินไปเพราะเรือนจำเนี่ยงานเยอะอยู่แล้วไหนจะงบประมาณไหนจะเปลี่ยนเรือนจำให้เป็นโรงเรียนถูกไหม
อืม
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่
งั้นวันนี้มันก็ต้อง ให้สังคมข้างนอกอ่ะเริ่มเข้ามาช่วยเขาพ้นโทษออกมาปุ๊บก็เริ่มให้โอกาสเขา
อืม
ก็ผมขอร้องทุกรายการเวลาผมออกไปว่า อยากให้โอกาสกับนักโทษ
ใช่ครับ
แต่ว่าผมไม่ได้เคยขอร้องว่าให้โอกาสกับทุกคน
ใช่ครับ
ให้โอกาสกับนักโทษที่เขาพร้อมพิสูจน์ตัวเอง
พร้อมที่จะ
อืม
เหมือนคนเราเวลามาทำงานกันเนี่ยเดือนสองเดือนเราก็รู้แล้วว่าเอาจริงหรือโกหกหรืออะไรใช่ไหมฮะให้โอกาสกับคนที่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ดีกว่าอย่าเพิ่งเหมารวมหมดว่าทุกคนออกมาจะเป็นคน
อืม อืม
ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดี แล้วเราสมมุติว่าผมเป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
ครับ
ผมจะรู้ได้ไงว่าในสิบคนที่ออกมาจากเรือนจำเนี่ย คนไหนผมไว้ใจได้
ครับผมจะบอกสิ่งแรกเลยนะฮะ คนที่จะช่วยเหลือโทษต้องมีความเมตตาก่อน
อืม
เข้าใจมันต้องลองฮะ
อืม
เหมือนเพชรนะฮะเราไปล่อนถูกไหมฮะกว่าจะเจอ
อืม
เราลองให้โอกาสเขาคนนี้ได้ก็คุณก็จะได้คนงานที่ดีมาก
อืม
ถ้าคนนี้ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
อ
มันต้องลืองฮะไม่มีใครสามารถมาการันตีได้ว่าเฮ้ยคนคนนี้จะเป็นคนดี
ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างเหมือนผมเนี้ยวันนี้ออกรายการใครจะไปรู้ชีวิตผมอาจจะผกผันพรุ่งนี้มาผมอาจจะกลายเป็นคนเกเรก็ได้
อืม
ถูกไหมฮะคนเรามันพลิกแพลงกันได้แต่ว่าผมคิดว่าการให้โอกาสและมองปัจจุบันของเขาในขณะที่เขาทำเนี่ยถ้าดีก็ว่าไปตามนั้น
อืม
ใช่ครับ
ซื้อใจคนยากไหมหลังจากที่เราออกมาแล้ว
ผมผมสี่ปีฮะ ผมเคยโดนดูถูกมากคือมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยผมต้องยอมรับว่าผมอยู่ในมูลที่บ้านพระพรเป็นมูลที่ที่ของคริสเตียนแล้วก็มูลที่เนี่ยก็จะมีคนมาเลี้ยงอาหารและในนั้นเนี่ยในมูลที่เนี่ยจะช่วยเหลือกลุ่มคนที่เป็นอดีตเป็นอดีตนักโทษเข้ามาขอความช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ผมจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยมีคนมาเลี้ยงอาหารเนี่ยสิบคนเป็นคนปกตินะไม่เคยผ่านเรือนจำอะไรมาพอผม present ตัวเองว่าผมเคยเป็นอดีตนักโทษครับวันนี้ผมเป็นช่างทำกีตาร์กลับเนื้อกลับตัวได้ ความรู้สึกของผมเนี่ยสัมผัสได้ว่าเก้าคนเนี่ยถอยห่างจากผมหนึ่งก้าวและเหมือนไม่อยากคุยด้วยแต่มีคนหนึ่งฮะเป็นผู้ชายเดินมาตบหัวไหล่ผมแล้วบอกว่าให้สู้ๆน้องพี่เป็นกำลังใจให้
อืม อืม อืม
รู้ไหมทำไมเขาถึงให้กำลังใจผมเพราะว่าเขาเคยติดยาเสพติดเหมือนกันเคยเกเรเหมือนกันแต่เขาแค่ไม่ถูกจับเขาเลยเข้าใจความรู้สึกของเราว่าคนอยากกลับตัวมันเป็นแบบไหน
ทำไมอ่ะ อ๋อ อืม อืม
งั้นช่วงนั้นนะผมรู้สึกว่าความกดดันของผมเนี่ยมันอยู่ที่ตัวผมมากเลย
อืม
คือเราอายที่จะมานั่งบอกให้คนอื่นรับรู้ว่าพี่ครับผมเป็นอดีตนักโทษนะครับ
อืม
เรากลัวว่าพอเขารู้เนี่ยเขาจะปฏิเสธเราเราก็เลยพยายามอยากจะปิดมันไม่อยากจะบอกเรื่องในอดีตแต่กลับกลายเป็นว่าผมพ้นโทษมาแต่ผมติดคุกตัวเอง เหมือนอายฮะ
อืม
เวลามีคนมาเลี้ยงอาหารในมูลที่เราไม่อยากไปเจอเขาเลย
อืม อืม
จะหลบหน้าหลบอะไรจนวันหนึ่งเนี่ยเราต้องสู้กับตัวเองมากจึงต้องยอมรับกับสังคมว่าผมเชื่อเสมอว่าถ้าเรายอมรับผิดและเราเริ่มต้นใหม่คนให้โอกาสเราผมเชื่อแบบนั้นนะมันก็เลยทำให้ผมมีวันนี้
ใช้เวลา สี่ ปี
สี่ปีเลยฮะ
กว่าที่จะรับตรงนี้ได้
ใช่ฮะ
อะไรที่ทำให้นักโทษบางคนคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่เหมาะหรือว่าไม่สามารถเอาไปใช้ชีวิตแบบคนปกติข้างนอกได้
หนึ่งการที่สักเยอะเกินไปด้วย
เอ้า
คือคืออย่างผมเนี่ยยังน้อย
หลังก็สักอ๋อนี่น้อยเหรอ
อย่างเอ็มนี่ถือว่าน้อยบางคนไปสักหน้าสักตาแต่ยังดีนะยุคสมัยเนี่ยมีคนที่สักหน้าแล้วออกมาเป็นเน็ตไอดอลมันก็โอเคอ่ะอ่ามันก็ยังดีฮะ
ใช่ เออ
ใช่
แต่ว่าจะมีสักกี่คนเนี่ยจะจะจะมีใจยอมรับได้แบบนี้
กี่คนน่ะ ใช่ครับใช่ครับใช่
อืม
ผมมีเพื่อนหลายคนที่สักเยอะเนี่ยเวลาเขาไปทำงานในโลกข้างนอกเนี่ยมันไม่เหมือนข้างในข้างในเนี่ยร้อยคนมันสักหมดเลยร้อยคน
อืม
มันก็ชินตาถูกไหมฮะและสังคมในข้างเรือนจำยอมรับแต่ข้างนอกเวลาไปทำงานร้านอาหารที่มันสักเยอะเกินไปเนี่ย
อืมอืม ไม่ได้
มันคือคนน่ะมันเกิดความรู้สึกเวลาคนมองใช่ไหมเขาก็จะอายตัวเขาเองอันนี้มันเป็นความรู้สึกส่วนลึกของเขาอะไรแบบนี้ฮะ
ใช่ ใช่ อืม
หนึ่งเลยสักเยอะเกินไป
อืม
สองก็คืออุปนิสัย ส่วนใหญ่เนี่ยเอาอุปนิสัยในเรือนจำออกมาใช้ข้างนอก
มาใช้ข้างนอกใช่
อ๋อ
ถ้าไม่ถูกปรับเปลี่ยนเนี่ยไม่มีทางอย่างเช่นผมเนี่ยตอนถูกฝึกอ่ะต้องมีสัมมาคารวะต้องรู้จักยกมือไหว้คนเรียกคนอื่นพี่ให้เกียรติเขาพูดจาต้องมีหางเสียง
ไม่รอด อืม อืม
และอย่าเดินก่างสมัยก่อนเนี่ยผมจะออกมาติดนิสัยแบบเดินแบบ เหมือนคิดว่าเป็นนักเลงอะไรเงี้ยต้องถูกปรับหมดเพราะสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในสังคมปกติไม่ได้
อืม อันนี้คือหลังจากออกจากออกจากเรือนจำ
ใช่ฮะ
ใช่
แล้ว
ใช่ฮะ
แล้วตอนนั้นใครสอน
ก็คือผมมีภรรยาด้วยแล้วก็มูลนิธิเนี่ยก็สอนมูลที่บ้านพรเนี่ยก็ฝึกผมใช่ไหมฝึกผมแล้วภรรยาก็คอยแนะนำว่าหลังเดินแบบนี้น่า
อืม
ไม่ดีนะ
เกลียด
อืม
ภาษาพูดแบบนี้ต้องมีหางเสียงนะครับอะไรเงี้ยไม่ใช่พูดห้วนๆอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะมันต้องมีถูกฝึกกำลังใจ
อืม อืม แสดงว่าหลังเองก็คือโอเคติดหนี้ชีวิตละกับภรรยาด้วยแล้วก็กับมูลนิธินี้ด้วย
ครับ ครับ
แล้วอย่างเอ็มอะอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรารู้สึกว่า อันนี้ผมไม่รู้ว่าจากจากตอนที่ติดอยู่ในเรือนจำหรือข้างนอกนะ
ครับ ครับ
อะไรคือจุดเปลี่ยนสำหรับเอ็ม
คือผมอยากเป็นคน อยากเป็นคนเหมือน เหมือนคนอื่นเขา
อืม
ผมคิดว่า เฮ้ย ชีวิตเราเนี่ย ผ่านมา สามสิบสี่สิบ ปี
อืม
มันสีดำมาตลอดเลย เราอยากเป็นคนดีอะ แค่ แค่แป๊บเดียวน่ะไม่ได้เหรอ อะไรเงี้ย
เขาเคยบอกไหมว่าหลังคือแรงบันดาลใจ
หลายคนนะแต่เอ็มเนี่ยคือเป็นเพื่อนเลยคนหนึ่งที่แบบวันที่ผมบอกเขาผมเลิกแล้วเนี่ยเขาไม่เชื่อ
อืม
เขามาหาผมคือ มาหาผมที่มูลนิธินะมาดูว่าผมบอกผมไปนั่งทำกีตาร์ผมเลิกสูบบุหรี่ผมเลิกกินเหล้าผมเลิกนู่นนะ
มูลนิธิ อืมอืม
เขาไม่เชื่อเขาบอกอย่าเห็นด้วยตาตัวเอง
อืม
ขณะเขามาเห็นเนี่ยเขายังไม่เชื่อเลยเขาก็ประมาณว่าเดี๋ยวไม่นานเนี่ยผมก็กลับไปเหมือนเดิมอีกไม่
ใช่ๆ
อืม
นานหรอกคือดูที่ว่าดีดีได้สักกี่น้ำอะไรแบบนี้แต่จุดเปลี่ยนจริงๆในชีวิตของผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ครอบครัวคือผมมีศรัทธาในพระเจ้าศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์
อืมใช่ครับ
อืม
เขาสอนให้ผมเนี่ยในหลักธรรมของเขาเนี่ยให้ผมมีจริยธรรมมีคุณธรรมเพราะว่าเราเป็นอดีต
ครับ อืม
ใช่
นักโทษอ่ะ เราขาดสิ่งพวกนี้ถามว่าในเรือนจำมีไหมมีพระเข้ามาแต่เราไม่ได้สนใจงั้นเราเนี่ยพร้อมที่จะทำชั่วได้ง่ายแ
อืม
อืม
ต่เมื่อมีสิ่งยึดเหนี่ยวผมเนี่ยเวลาผมจะไปทำสิ่งไม่ดีเนี่ยผมเริ่มคิด
อืม
อ่าวันนี้มันกลายเป็นเกราะกำบังในชีวิตของผมเสร็จแล้วผมก็ส่งต่อเนี่ยมาให้กับกลุ่มเพื่อนคือเราต้องเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็แนะเขาว่าเฮ้ยอย่าไปอยู่ในทางไม่ดีเลยอย่าไปนั่งในกลุ่ม
อืม
ใช่
ของคนที่เกเร
อืม
เดี๋ยววันหนึ่งเราอดใจไม่ได้เราก็กลับไปเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นแบบว่าเหมือนเราช่วยซึ่ง
อืม
ครับ
กันและกัน ช่วยดึงซึ่งกันและกันแบบนี้ให้มีสังคมที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ช่วยดึงดึง
ตอนเนี้ย มีโอกาสได้ช่วยเพื่อนๆนักโทษที่พ้นโทษมา
ครับ ใช่
ให้เขาไปรอดในสังคมอะยังไงกันบ้าง
อย่างส่ง สำหรับตัวผมเนี่ย คือเราให้กำลังใจกัน แล้วก็ไปเยี่ยมเยียน ณ ตอนนี้นะครับ ก็จะมีคนที่อยุธยา เงี้ย คือแบบว่าบางทีแบบ ความเขาเปลี่ยนความคิดของตัวเองนะตอนแรกเลยเขาแบบว่าเฮ้ยเนี่ยผมอยากทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยเราก็ฟังเราก็มองว่าเอ้ยเนี่ยลองเปรียบเทียบไปกับฟังว่าเนี่ยตอนแกอยู่ข้างในเนี่ยทำงานได้เดือนละยี่สิบแปดบาทถูกไหมหนึ่งเดือนยี่สิบแปดบาท
อืม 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 อืม
แกทำไมอยู่ได้ ตอนนี้ข้างนอกเนี่ยวันละสี่ร้อย
อืม
อยู่ได้ไหมถ้าคุณไม่ดูดบุหรี่ไม่กินเหล้า
อืมอืม
คุณอยู่ได้ครับ
อืม
เราเปรียบเทียบให้เห็นเลย
สวัสดีครับผมหลังพระนครฮะนี่เอ็มคนตัวลายนะครับวันนี้เราสองคนจะไปเยี่ยมอาร์ตก่อนอาร์ตที่อยุธยาไปดูซิว่าขายผลไม้เป็นไงเจ๊งหรือยังหรือยังขายอยู่อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับพี่อาร์ต
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับ
พี่เล็ก เป็นไงบ้างฮะ เป็นไงบ้างฮะ
ก็ วันนี้โควิดเป็นไง
ก็เงียบไป
เงียบๆหน่อยใช่ไหมแต่ว่า
คนเงียบหน่อย
โอเคอยู่ได้
อยู่ได้ครับคือ
อด
พอพอพอได้กินได้ใช้
อืมอืม
อ่าโอเคฮะ
อดทนนะครับอดทนทุกคนโดนปัญหากันหมด เนาะทุกคนโดนปัญหากันหมดกระทั่งตัวผมเนี่ยยิมก็ยังปิดไปตั้งสองเดือน นะครับแต่ผมเชื่อว่า วันเนี้ยถ้าเราใช้ความอดทนในการอยู่กับมันให้ได้เนี่ยผมว่ามันไปรอด
ทำเพื่อจะให้คนเห็นและไปสนับสนุนเขาเราไม่อยากทำเขาแล้วมารับรายได้มันจะกลายเป็นการหากินกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
จากช่องยูทูบอะไรเงี้ยไม่เอา
อ๋อเอางี้เมื่อสมมุติว่าผมเป็นเคยเป็นนักโทษ
ครับ
ครับ
แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยมาหาผม
ครับครับ
กล้องตั้งแบบนี้เลย
อ่า
ครับ
แบบรายการนี้เลย
ฮะก็มีกล้องถ่ายโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
แล้วก็แล้วก็คุยกับผมนี้
โทรศัพท์เรา
ใช่
เลย
ใช่ครับ
คุยแล้วก็ถามว่าทำอะไรให้สนับสนุนสมมุติบางทีเขาขายข้าวเหนียวหมูย่างเงี้ยผ่านอย่างน้อยเรามีคนติดตามคนเห็นเนี่ยเฮ้ยแค่ได้
เออ อืม
เขาไปช่วยอุดหนุน
รู้จักเขาเผื่อขับรถผ่านไปได้อุดหนุนเขา
อ๋
อะไรแบบเนี้ย
เขาจะได้มีกำลังใจ
อ
แล้วใครจะมีดูยอดวิวเราล้านสองล้านเราขอบคุณนะจะได้ไปซื้อเขาแต่ถามว่าเรารับ
เออ เออ
ผมไม่ได้รับ
โฆษณารับเงินไหมผมไม่รับ
ไม่รับเงิน
ทำฟรีด้วย
ทำฟรีฮะผมไม่เอาเพราะว่า ผมเนี่ยอยู่ในสังคมของเรือนจำมาพอสมควร
ครับ
ผมรู้ว่าใครหาผลประโยชน์กับใครเนี่ยผมรู้ผมดูออก
อืม อืม
ผมปฏิญาณกับเอ็มว่ากับเพื่อนนักโทษเราช่วยเขาด้วยความจริงใจเพราะว่าผมอะต้องการคนที่มาช่วยผมด้วยความจริงใจ
อืม อืม
ใช่
งั้นเขาถึงจะสามารถยืนในสังคมได้
อืม
ส่วนตอนนี้ผมมีช็อปกีตาร์เป็นของตัวเองแล้วมีพื้นที่ผมก็รับน้องคนหนึ่งที่เป็นอดีตโทษติดมาเก้าปีคดียาเสพติด
ใช่
เขาอยากเริ่มต้นใหม่ในการทำอาชีพกีตาร์เราก็สอนเขาเราก็ช่วยเขาเขาไม่มีความรู้หรอกเราก็ช่วยกัน
อืม
ใช่
อย่างน้อยถ้าวันหนึ่งเขาสามารถทำกีตาร์ได้ก็จะมีอาชีพมีรายได้เลี้ยงดูเขาแบบนี้ฮะ
อืม
ใช่ครับ
นั่นคือช่วยเพื่อนๆนักโทษที่ออกมาแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนๆนักโทษที่อยู่ในเรือนจำอ่ะ
ในเรือนจำผมกับเอ็มเนี่ยก็จะมีโอกาสกลับเข้าไปวิทยากร
เข้าไปพูดคุย
เข้าไปพูด
ให้กำลังใจ
ไปหมายถึงไปยืนพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ยืนพูดเลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
คือด้วยตัวเราเองเนี่ยมีพื้นเพอยู่ในเรือนจำนานจนเรามีพรรคมีพวกอยู่เลยจำบางทีเรากลับเข้าไปเนี่ยในช่วงแรกๆผมกลับเข้าไปเพื่อนตกใจบอกใช่เหรอหลังกลับตัวจริงเหรอมายืนเป็นวิทยากรจากคนที่เคยนอนเสพยาอยู่ในเรือนจำเก่เรอย่างเงี้ย
ใช
เออ
เราเข้าไปเนี่ยเราก็ไปบอกเขาเราเราไม่ได้มานั่งเล่าชีวิตเราหรอกว่าเราดียังไงเราแค่บอกว่าวิธีการ
เออ อืม
เวลาออกมาต้องทำแบบไหน ออกมาต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
อืม
เรามีพอมีเครือข่ายพอสมควรที่จะสามารถ support หรือช่วยเหลือคุณได้ให้คุณมีอาชีพการงานสุจริตเรา
ครับ
อืม
เหมือนไปคล้ายๆว่าไปจุดไฟให้เขาว่ามันมีนักโทษกลับตัวได้
ใช่ครับ
ถ้าเราสองคนกลับตัวได้พวกคุณก็กลับได้ผมรู้สึกดีใจนะฮะที่ได้ได้เข้ามาเพราะว่าผมก็เป็นอดีตนักโทษคนหนึ่งก็เลยมีความเข้าใจในความรู้สึกที่เวลาเราจะมีเสียงดนตรีมันเหมือนเสียงสวรรค์ที่ทำให้เราได้ผ่อนคลายได้มีความสุข
พวกคุณก็ทำได้
คือที่นั่งฟังเนี่ยในร้อยคนเนี่ยเก้าสิบคนเก้าสิบคนมีความหวังหมด
คือไฟนี่ลุกเลยในตาเลย
ไฟลุกหมดฮะแต่ว่าเราไม่สามารถช่วยได้ทั้งเก้าสิบคนเราก็บอกว่าคนใดที่พ้นโทษออกมาแล้วอยากเริ่มต้นใหม่ก็พยายามติดต่อเรามาสองคน
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เราก็จะหาช่องทางช่วยตามความสามารถที่เราทำได้
ช่วยเหลือ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทั้งสองคนมองว่าสังคมเนี่ยเปิดโอกาสให้กับอดีตนักโทษหรือว่ายังมีเงื่อนไขอะไรอยู่ที่ทำให้สังคมยังไม่ไม่ยอมรับพวกเขา
คือมันเป็นเรื่องปกติที่จะกลัวคนมีประวัติถูกไหมบางคนคดีฆ่าคนตายบางทีคดีค้ายาเสพติดคดีชิงทรัพย์เนี่ย
อืม
พอเราได้ยินเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของความกลัววันนี้ต้องยอมรับว่านักโทษผู้หญิงนะได้รับโอกาสมากกว่านักโทษผู้ชาย
อืม อืม ครับ
นักโทษในเรือนจำประมาณสักสี่แสนนะตีนักโทษผู้หญิงแค่ห้าหมื่นเอง
อืม
ผู้ชายทั้งสามแสนห้าเพราะว่าผู้ชายเนี่ย เวลาใครได้ยินหรืออะไรเนี่ยมันก็รู้สึกกลัว
อืม
งั้นผมแค่อยากจะให้สังคมลองถามครับบางทีฆ่าคนตายเนี่ยฆ่าเพราะอะไรมัน
ลองใช่ครับ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าโหเกิดมาเห็นคนอยู่ข้างๆทางปุ๊บไปจับฆ่าเมื่อไหร่มันต้องมีเหตุบางทีอาจจะเมาเหล้าอาจจะเสพยาหรืออาจจะแบบว่าทะเลาะวิวาทกันอะไร
อืม
อืม
แบบนี้มันอาจจะไม่ได้เจตนาหรือไม่ได้ตั้งใจ
จริง จริงครับ
ผมคิดว่าความกลัวมากกว่าในประวัติของเรา
อืม
พอคนเห็นแล้วรู้สึกเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยหลังชิงทรัพย์มาร่วมกันปล้นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คำถามสุดท้าย ที่ทำกันเนี้ย ตังค์ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้
ช่วยเหลือเพื่อนนักโทษที่ออกมาจากเรือนจำแล้ว
ครับ
แล้วก็มีเข้าไปเป็นวิทยากรในอีก
ครับ
ครับ
ทั้งสองคนได้อะไร
ผมเคยเป็นคนที่รู้สึกว่าชีวิตเนี้ยไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่าต่อครอบครัวเลยด้วยซ้ำ พอวันหนึ่งเราสามารถกลับตัวได้เนี่ยและเราทำสิ่งเนี้ยผมรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตผมผมมีความสุขในการทำสิ่งเหล่านี้
อืม
งั้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงเรื่องเงินทองแต่ผมรู้สึกว่าความเป็นมนุษย์คนหนึ่งอ่ะมันมีคุณค่าเพราะในอดีตมือสองข้างเราทำแต่เรื่อง
ใช่ครับ ไม่ดี
ไม่ดีทำชั่วบางตรงทำแต่ชั่วพอนี้เราได้ทำดีเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเรามีคุณค่าละเราเป็นคนละประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
ใช่ ก็คือสำหรับผม
เอ็มอ่ะ
ผมว่าพอได้ทำตรงนี้แล้วเนี่ย ผมมีความสุขที่ว่าเราคิดว่า เฮ้ย ส่วนหนึ่งเลยอะ เมื่อก่อนเราก็เคยนั่งอยู่ อยู่กับเขาเนี่ย
อืม
แบบเนี้ย แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราได้มาอยู่อย่างเงี้ย เราแบบได้เป็นผู้ให้ ให้ความรู้ ให้ ให้เขาเปลี่ยนความคิด ให้อะไรเงี้ย คืออย่างเงี้ยผมมีความสุขมาก
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเลยสิ่งหนึ่งเลยเขาเรา <tsk> สิ่งที่ไม่ดีอะเนาะ สิ่งที่ไม่ดีเรายังทำกันเลย แล้วสิ่งที่ดีเราจะทำกันไม่ได้เหรอ ใช่ไหมเราก็จะพยายามจะบอกพวกเขาอะไรเงี้ย
อืม
มันก็มีอีกเยอะ ไม่ใช่เฉพาะผมแค่สองคนที่เป็นอดีตนักโทษแล้วกลับตัวกลับใจ แต่ผมอยากให้สังคมเนี่ยลองเปิดโอกาส
อืม
นะให้พวกเขาก่อน
ครับ
นะครับ ถ้าไม่ดีก็คือโอเคไม่ดี
ทั้งหลังทั้งเอ็มมาเนี่ยผมดีใจมากเลยให้เกียรติกับรายการของเราในคืนนี้นะหน้าที่ผมที่ทำดีที่สุดคือขายของไม่ว่าจะขายอะไรก็ตาม
ครับ
ขออนุญาตช่วยขายของหน่อยกันละกัน
ครับผม
อ่าเวทีมวยอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ประชาอุทิศ เจ็ดสิบเก้า ครับผม
ชื่อ
ชื่อ เจ เอ็ม Boxing Gym ครับ
ยังรับสมัครสมาชิกอยู่ไหม
รับสมัครตลอดครับ แล้วก็มีเอ่อของภรรยาครับ ปูไข่ดองอะไรเงี้ยขายช่วยภรรยาด้วย
ชื่ออะไรชื่ออะไรบอกเลย
ปูไข่ดองของอ่าร้านนางสาวจริงใจครับ ในเฟซบุ๊ก
อืม
ครับผม
ไปดูใน Facebook ได้นะหลังครับ
ใช่ครับใช่
ก็คือผมมีแบรนด์กีตาร์หลังพระนครกีตาร์ใครสนใจกีตาร์ custom ก็สามารถติดต่อมาได้ในเพจหลังพระนครอะไรเงี้ยหรือจะมีกีตาร์หลักพันเนี่ยผมก็รับของแบรนด์อื่นมาช่วยมาร่วมสามารถสนับสนุนได้ครับ
อืม อืม ได้ทุกมันทำ custom ทุกสีเลยป่ะ
ได้ครับได้หมดเลยฮะ
น่าสนใจมากเลยนะครับคุณผู้ชมได้เห็นเสื้อของคุณดังแล้วก็คุณเอ็มนะฮะนชไม่ทิ้งกัน
ครับผม
เรามีเสื้อแบบนี้ให้แฟนรายการของเราด้วยถึงหกตัวด้วยกันเอาอย่างนี้กติกาเป็นยังไงไปดูได้ใน Facebook ของเรื่องจริงผ่านจอกันแล้วกันนะครับผม และสุดท้ายนี้ผมหวังว่านะครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของเสียงที่สะท้อนไปยังสังคม โดยเฉพาะเรื่องของการหยิบยื่นโอกาสให้กับผู้ที่พ้นโทษออกมานะครับเพียงแค่ขอให้พวกเขาเนี่ยได้มีที่ยืนได้มีงาน ได้มีรายได้สามารถดูแลและรับผิดชอบตัวเองเพื่อที่จะไม่ต้องหวนกลับมาใช้ชีวิตแบบผิดพลาดอีกและต้องขอบคุณทั้งหลังและเอ็มอีกครั้งนะครับในค่ำคืนนี้
ครับผมพี่ผมครับครับ
น่ารักมากเลยนะครับผมผมและคุณผู้ชมหลายคนน่ะได้ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องชีวิตหลังเรือนจำเลยเอาละครับเรื่องจริงนะไลฟ์ของเราไม่หมดแค่นี้นะฮะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกครับ เรื่องจริง Night Life